งดเว้นการเผยแพร่อันเป็นเท็จหรือข่าวปลอมก็มึงเออดูแต่ละข้อดิผมว่าอันเนี้ยเขมรมันเขียนมานะและอีไทยก็ต้องไปเซ็นรับเออนี่ไงช่วยด่าเข้าไปข้ามมานะในการจัดตั้งผู้สังเกตการอาเซียนที่มีมาเลเซียเป็นผู้นำ ประกอบด้วยผู้ช่วยผู้ช่วยทูตโน่นนี่นู่นนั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 ่นให้เข้ามาสังเกตการจนไปถึงสิบสามข้อว่าสุดท้ายให้จัดประชุมหนึ่งเดือนหลังเจ็ดสิงหาเพื่อการหยุดยิงจะจัดทำไมอีกประเทศที่สามจัดอีกมึงก็เขียนไอ้สิบสาม สิบสี่ข้อเพื่อให้ประโยชน์ของมึงเขมรอีกนี่ผมถามเนี่ยทั้งหมดนี่จะไม่เกิดนะเพราะต้องบอกว่าก่อนที่จะมีคำว่าเจรจาเขมรมึงต้องยอมรับผิด สำนึกผิดและชดใช้ความผิดนั้นก่อนถูกไหมประกาศต่อชาวโลกผ่าน United Nations ว่าเขมรยั่วยุเขมรผิดอนุสัญญาต่างๆเขมรละเมิดกฎหมายมนุษยชนต่างๆเขมรเป็นฝ่ายเริ่มยิงและเขมรเป็นฝ่ายที่ยิงโดยมีเป้าหมายคือพลเรือนโรงพยาบาลโรงเรียนและชุมชนไม่มีข้อนี้เลยไม่มีข้อนี้อยู่ในการเจรจาใดๆทั้งสิ้นเลยผมถามนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยส่งรัฐบาลเขมรสาขาสองไปเซ็นรับรองข้อเสนอของรัฐบาลเขมรสำนักงานใหญ่ที่มาเลเซียแล้วผมถามคนไทยอย่างเรานี่ขนาดยังอ่านสัญญาไม่ละเอียดนี่เขาย่อมานะคุณนึกออกไหมนี่มันย่อนะไอ้ภาษาละเอียดโน่นนี่นั่นทวงทวีวงเล็บเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเสียเปรียบอีกเท่าไหร่เพอเพอประชุมไปเรื่อยๆนะปล่อยไปอ่ะประเทศไทยแม่ต้องชดใช้ความเสียหายให้เขมรนะอ่ะเนี่ยใช่เหี้ยจริงๆนี่ไงผมว่าไปเรื่อยๆเนี่ยประเทศไทยแม่งต้องเอาพานดอกไม้ธูปเทียนไปขอโทษชาวเขมรและชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นและประเทศไทยต้องไปกล่าวขอโทษเขมรใน United Nations อีกหรือเปล่าเนี่ยถามดูเนี่ยปล่อยไว้เนี่ยผมถามปล่อยไว้ได้ยังไงอันนี้ที่ถามคือถามประชาชนหลังจอหลังกล้องทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องถามพวกเราเพราะพวกเราคือพวกที่ไม่เคยหยุดนิ่งพวกเราไม่ยอมพวกเราแสดงให้เห็นว่าคนไทยอย่างเราที่นั่งหัวดำกันอยู่เนี่ยไม่เคยยอมรับการตกลงครั้งนี้เพราะประเทศไทยไม่ใช่ฝ่ายผิดไม่ใช่ฝ่ายเริ่มเสือกมาแถลงว่าเนี่ยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งสามารถพาประเทศชาติผ่านวิกฤตทั้งสองวิกฤตได้แล้ว ไอ้ที่เห็นเนี่ยวิกฤตกว่าเดิมอีก